เริ่มต้นการรับชมวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Review Hub เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่ จากทั่วโลกวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถ SUV สัญชาติไทย ที่กำลังมาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง Thairung TR Transformer สอง รุ่นล่าสุด ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการลุยทุกสภาพถนนรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ดีไซน์แข็งแกร่ง ดุดันแต่มีการปรับโฉมให้ดูทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ เสริมความภูมิฐาน พร้อมกันชนที่ออกแบบเพื่อเพิ่มมุมเงยและการลุย ได้ดียิ่งขึ้นตัวถังถูกเสริมความแข็งแรง และใช้วัสดุน้ำหนักเบาเพื่อลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน ภายในห้องโดยสารของ Thairung TR Transformer สอง สองพันยี่สิบห้า ออกแบบให้กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้เจ็ดที่นั่งเบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าเพื่อความสะดวกสบาย พร้อมฟังก์ชันจดจำตำแหน่งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังตัดเย็บอย่างประณีตหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงช่วยให้การเดินทาง สนุกยิ่งขึ้นและยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซน เพื่อความเย็นสบายในทุกที่นั่ง ด้านสมรรถนะ TR Transformer สอง มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดมหาศาลเพื่อการลากจูง และการลุยเส้นทางออฟโรด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมโหมดปรับการขับขี่หลายรูปแบบทั้งสปอร์ต อีโคและออฟโรดเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น ระบบกันสะเทือนออกแบบมาเพื่อรองรับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นถนนขรุขระหรือเส้นทางภูเขา ในด้านความปลอดภัย Thairung TR Transformer สอง จัดเต็ม ด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อความอุ่นใจตลอดการเดินทาง จุดเด่นอีกอย่างของรุ่นนี้คือความสามารถในการปรับแต่งตามความต้องการของผู้ใช้ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอุปกรณ์เสริมสำหรับการท่องเที่ยวการทำงาน หรือการลุยหนัก ในพื้นที่ทุรกันดารทำให้ TR Transformer สอง เป็นมากกว่า SUV ธรรมดาแต่เป็นคู่หูที่พร้อมลุยไปกับคุณทุกที่ ปิดท้ายการรีวิววันนี้ Thairung TR Transformer สอง สองพันยี่สิบห้า คือรถ SUV ที่รวมความแกร่งความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียวเหมาะทั้งสำหรับครอบครัวนักผจญภัย และผู้ที่ต้องการรถที่พร้อมใช้งานได้รอบด้านหากคุณกำลังมองหารถที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์และยังมีความภูมิใจในแบรนด์ไทย รุ่นนี้คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่าลืมกด ติดตามและกดกระดิ่งช่อง AutoReviewHub เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ที่เราจะนำมาฝากในครั้งต่อไป